ประกันสุขภาพที่คุ้มครองโควิดทันทีหลังจากอนุมัตินะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็อาร์ตก็มีประกันสุขภาพนะครับผมที่นะครับผม คุ้มครองโควิดเลยหลังจากอนุมัตินะมันดีกว่าที่อื่นยังไงก็ต้องบอกเลยครับว่าที่อื่นนะจะต้องมีระยะรอคอยอีก30วันถึงจะคุ้มครองโควิดซึ่งสถานการณ์ในปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับผมน่ากลัวมากๆถูกต้องไหมโควิดมันน่ากลัวจริงๆนะครับรอบ3นี้มันแบบโอ้โหพูดแล้วยังขนลุกเนาะมันแบบมาเร็วแล้วมันมาแรงกว่าเดิมเลยครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วครับผมวันนี้อาร์ตก็เลยมีตัวเจ้าประกันสุขภาพและเป็นแบบสุขภาพแบบเหมาจ่ายไม่ต้องกังวลเรื่องส่วนต่างนะครับผมและให้วงเงินการรักษานะโควิดเนี่ย 400,000 บาทเลยนะครับ 400,000 บาทอันนี้คือค่ารักษานะครับผมค่าห้องก็แยกไปค่าหมอก็แยกไปอีกต่างหากครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บางดาราบางคนเป็นเนาะสักประมาณสักแสน 200,000เนี่ยมันก็เพียงพอแล้วเพราะฉะนั้นแผนนี้เป็นแผนที่เพียงพอกับการรักษาโควิดแล้วก็ที่สำคัญคือสามารถแบ่งชำระได้เป็นรายเดือนได้ด้วยครับเดี๋ยวอาจจะมีตัวอย่างให้ดูเดือนละ 2,000 กว่าบาทเองครับผมนะฮะใครมีบัตรเครดิตก็สามารถรูดตัดบัตรเครดิตได้นะครับผมและนอกเหนือจากนั้นก็คือนอกจากจะคุ้มครองโควิดแล้วนะตัวนี้ครับยังคุ้มครองโรคอื่นๆในอนาคตอีกที่จะเกิดขึ้นนะครับผมนะบางครั้งเราอาจจะเป็นไข้เลือดออกบางครั้งเราอาจจะเป็นแบบปอดอักเสบหรือบางครั้งเราอาจจะเป็นท้องเสียหรือว่าอาหารเป็นพิษอะไรก็แล้วแต่นะครับผมที่ต้องแอดมิดเนี่ยมันก็คุ้มครองทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูที่แบบกันเลยนะครับผม ครับผมเราก็มาอยู่ที่แบบกันเลยนะครับผมแบบนี้นะครับผมก็เป็นประกันสุขภาพเหมาจ่าย SSA นะครับผมนะอันนี้อาร์ตทำอายุของผู้ชายอายุ35ปีเนาะ35 ปีแล้วถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะถูกกว่านี้นิดนึงนะครับโดยที่นะแผนนี้นะครับผมจะมีนะคุ้มครองชีวิตให้ด้วยคือ 200,000 บาทถ้าทำไปแล้วนะครับผมส่งแค่19 ปีนะครับคุ้มครองถึง89นั่นหมายความว่านะครับพอส่ง19 ปีเนี่ยนะครับถ้าหลังจากนั้นเป็นอะไรขึ้นมานะครับผมก็จะได้นะฮะ 200,000 บาทกลับคืนไปหรือว่าอยู่ครบไปอีก89 ปีก็จะได้นะครับผมก็จะได้ 200,000 บาทแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับผมเนี่ยยกตัวอย่างเช่นนะครับผมปีนี้ส่งไป19 ปีครับผมแล้วก็นะครับอยู่ถึงอายุเท่าไหร่ครับ54นะครับผมโดยครบสัญญาเนี่ยนะครับครบสัญญาก็จะได้นะครับผมก็จะได้เท่าไหร่ครับผม 200,000 บาทกลับคืนไปตรงนี้นะครับผมความสำคัญของมันก็คือมันจะคุ้มครองชีวิตวันนี้เราส่งสักระยะหนึ่งครับผมแต่เราก็จะมีความคุ้มครองไปตลอดชีวิตแต่ตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับประเด็นหลักของเราอยู่ตรงนี้ครับผมเจ้าประกันสุขภาพนะฮะนี่ครับผม SSA นะมาดูครับผมเดี๋ยวอาจจะไปทีละ step นะครับเรามีค่าห้องเนี่ยคืนละ 4,000 บาทเลย 4,000 บาทแล้วให้กี่วันให้365 วันเลยนะครับผมที่อื่นเนี่ยจะมีจำกัดว่าให้ถ้า5วัน10วันหรือว่าบางทีก็ให้แค่180วันหรือว่า90วันแต่ที่ฟิลิปให้1ปีเลยสามารถ admit ยาวๆได้1ปีเลยนะครับผมและในส่วนของข้อห้อง ICU นะครับผมก็จะให้เพิ่มเข้าขึ้นมาอีกเป็นเท่าหนึ่งก็คือ 8,000 บาทเลยนะครับผมแต่ในเคสที่แบบว่าป่วยธรรมดาก็นะครับคืนละ 4,000 ไปมาดูค่ารักษาพยาบาลนะครับผมค่ารักษาพยาบาลจะทุกท่านจะเห็นว่ามีคำว่าตามจริงแล้วก็ไม่กำหนดเนาะก็คือง่ายๆครับผม ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยต่อครั้งต่อโรคเนี่ยให้ 400,000 บาทเลย อย่างที่อาร์ตบอกไป 400,000 บาทต่อปีเนี่ยให้สูงสุด 800,000 เลยแล้วเจ้า 2 ล้านนี่คืออะไรเจ้า 2 ล้านนี่คือในกรณีที่แบบว่าอุบัติเหตุครับผมนะฮะอุบัติเหตุนี่คือ รถชนนะผมมอเตอร์ไซค์ล้มนะครับผมตกเตียงหรือว่าแบบว่าตกบันไดหรือว่ามีเอ๊ะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอุบัติเหตุที่เป็นประกันอุบัติเหตุเนี่ยนะครับผมจ่ายสูงสุดเนี่ย2 ล้านบาทเลยคุ้มมากๆนะฮะคุ้มมากๆแผนนี้นะผมจ่ายเท่าไหร่นะเดือนละ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 กว่าบาทนะค่าผ่าตัดค่าอันนี้ก็จะเป็นอันในส่วนแรกก่อนเนาะข้อ2เนี่ยจะเป็นค่ารักษาทั้งหมดเลยก็จ่ายตามจริงนะผมและถ้ามีค่าหมอนะครับค่าหมอค่าผ่าตัดนะ พวกนี้ครับผมก็จ่ายตามจริงทั้งหมดเลยนะฮะค่าห้องผ่าตัดค่ายานะฮะค่าประกอบวิชาแพทย์ต่างๆนะครับหมอวิสัญญีวางยาสลบนะครับผมอะไรพวกนี้จ่ายตามจริงหมดเลยครับจ่ายตามจริงหมดเลยนะฮะและอย่างบางทีนะครับ ในหมวดของ day case day case ก็คือแบบว่าพวกผ่าตัดเล็กๆนะครับผมก็จะ 400,000 เหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นค่าบริการทางการแพทย์ต่างๆเห็นไหมครับผมมีค่าฟื้นฟูมีค่า ในกรณีที่นี่ครับผมข้อ 8 อันนี้ก็จะเด่นมากๆคือค่าเวชศาสตร์ฟื้นฟูหลังการเข้าพักรักษาตัวนั่นหมายความว่านะครับผมหลังจากสมมติว่าถ้าเราเป็นโควิดกลับไปบ้านแล้วนะครับคุณหมอสามารถนัด follow up เราได้อีกแสดงว่ามี OPD ด้วยนะครับผมอันนี้แต่เป็น OPD หลังจากที่ admit แล้วนะครับผมมีค่าเคมีอันนี้กรณีที่แบบว่าเป็นพวกโรคร้ายแล้วนะครับผมพวก โรคไตอะไรพวกนี้ครับผมมีการแบบ เขาเรียกว่าอะไรบำบัดรักษานี่ก็จะเป็น รู้สึกว่าจะเป็นอันนี้เป็นแบบว่าการ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ไตแหละนะครับผมการล้างไตนะครับมะเร็งนี่การฉายรังสีอะไรพวกนี้ครับผม พวกนี้เคมีบำบัดอะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยมีค่ารถพยาบาลฉุกเฉินด้วยนะจ่ายตามจริงด้วยนะครับผมในกรณีที่แบบว่าเอาจริงนะถ้าเป็นโควิดขึ้นมาเนี่ยก็มีค่ารถพยาบาลให้นะครับผมและมีค่าผ่าตัดเล็กให้นะครับผมนะฮะส่วนใหญ่แล้วครับแผนนี้ก็สรุปง่ายๆคือนะครับผมใน in case ที่เป็นโควิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีค่าห้องให้คืนละ 4,000 เลย นะ 4,000 ถามว่าเพียงพอไหมก็โรงพยาบาล ทั่วๆไปนะครับผมไม่ใช่แบบโรงพยาบาล 5 ดาวเนาะก็ 3 ดาว 4 ดาวก็เนี่ยเพียงพอเลยนะผมแล้วก็วงเงินรักษาเนี่ยมีโควิดนะถ้าเป็นโควิดก็ให้ 400,000 เลยนี่เฉพาะค่ารักษานะครับผมเพียงพอมากๆเพียงพอมากๆนะฮะนะครับอันนี้ก็เป็นแผนโดยทั่วไปนะครับผมนะฮะที่เป็นแผนที่ทำปุ๊บ แล้วก็รักษาโควิดได้เลยนะครับไม่มีระยะรอคอยนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกับอาร์ตที่หน้าจอใหญ่กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะสรุปให้ฟังอีกรอบครับ เป็นไงกันบ้างครับผมแผนประกันสุขภาพเหมาจ่ายที่คุ้มครองโควิดทันทีเมื่ออนุมัตินะครับเป็นไงบ้างครับดีไหมครับผมก็ค่อนข้างดีพอประมาณครับและที่สำคัญก็คือเป็นแทบจะเป็นตัวเดียวนะครับเป็นประกันสุขภาพเหมาจ่ายที่ตัวเดียวเท่าที่เช็คมาก็นะตอนนี้คือเป็นตัวเดียวในประเทศไทยที่อนุมัติเสร็จปุ๊บคุ้มครองโควิดทันทีนะบอกอนุมัติเสร็จปุ๊บนะ3วัน5วันไปตรวจแล้วเป็นโควิดมาแล้วเท่าต้องทำการรักษาประกันตัวนี้รักษาได้เลยนะครับผมเป็นตัวเดียวในประเทศไทยเลยนะเท่าที่เช็คนะเท่าที่เช็คแต่ท่านใดที่มีข้อมูลหรือว่าเฮ้ยมีที่อื่นอะไรก็เอามาแชร์กันเนาะเอามาแชร์กันนะครับผมเราจะได้รู้ว่ามีที่ไหนที่เป็นแบบนี้บ้างเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านเนาะสำหรับของอาร์ตเนี่ยก็ผมก็สรุปง่ายๆก็คือสามารถผ่อนรายเดือนได้แล้วอันที่2ก็คือมีค่าห้องให้นะครับคืนละ 4,000 แล้วก็มีค่ารักษานะถ้า in case ที่เป็นโควิดเนี่ยก็จะมีให้ 400,000 บาทเลยซึ่งเพียงพอมากๆดาราบางคนไปใช้ก็ประมาณสัก120,000 140,000บางคนก็เป็นเบาหน่อยก็ 90,000 กว่าบาทแต่ก็ยังไม่เคยเจอนะครับที่ทะลุ 200,000 กว่าขึ้นไปเนาะเพราะฉะนั้นแล้วครับแผนนี้ก็เป็นอะไรที่เพียงพอมากๆนะครับผมตกแค่ 2,000 กว่าบาทต่อเดือนครับ 2,000 กว่าบาทต่อเดือนหลังจากโควิดไปแล้วเราก็สามารถใช้รักษาโรคอื่นๆก็ได้นะครับอย่างพี่ๆเพื่อนๆผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีพวกผ่าตัดทรงผ่าตัดซีสอะไรพวกนี้ครับผมนะฮะก็สามารถจะรักษาได้ในอนาคตหรือผู้ชายเนาะดื่มเยอะเที่ยวเยอะก็อาจจะเป็นโรคร้ายแรงต่างๆไอ้ตัวนี้ก็จะเข้ามาช่วยได้มากๆเลยนะครับช่วยเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระได้ดีมากๆเลยนะครับผมนะฮะก็หวังว่าตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมหรือต้องการคำนวณเบี้ยยังไงก็ inbox หาได้เลยนะครับผมยินดีที่บริการทุกๆท่านนะครับผมเบี้ยเบาๆขนาดนี้แล้วก็คุ้มครองโควิดเลยนะครับผมมีที่เดียวในเมืองไทยจริงๆก็ต้องที่ฟิลิปประกันชีวิตเท่านั้นนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผมแล้วหวังว่าจะได้ดูแลทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับ